นั่นไงโดนแดกเลยมึง ย่าง hunter กินกันดีไหมเนี่ย มันยัง ตั้งแต่ part 6ตอนนี้ยัง part 7แล้วมันยังศพมันยังไม่เน่าเปื่อยเลยครับ เดี๋ยวก่อนมันไส้มันขอกระทืบมันหน่อย ทำไมมึงมีหลายตัวจังเลยวะ อ่ะเบิร์นคลิปไปเอา ประแจมาก่อนปะ จาก part แล้วนะฮะเรายังไม่ได้เก็บประแจกันเลย มันยังมีเสียงอยู่ครับ แต่มันเสียงมาจากด้านโน้นเราไม่สนใจเราไป นี่ครับประแจกับ part แล้วยังไม่ได้เก็บกันเลย แชงเอาไป ตัวก่อน มันไม่ใช่หัวสี่เหลี่ยมแน่ๆฮะ ห้าเหลี่ยม เฮสแชงนะฮะ เราก็ต้องผจญตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ กระสุนแมกนัมเราก็โอ้โหทั้งหมดแล้ว กับ hunter อีกตั้งหลายตัว ในถ้ำแห่งนี้ เสียงนี้มันไม่น่าไว้ใจเลยครับพี่น้อง อุ้ยเหี้ยโอ้โห มันยังมีอีกเดี๋ยว ไม่เอา เอ้ยมาจากไหนวะไอ้สองตัว โอ้ยแล้วไป เอ้ยแล้วก่อนแล้วเมื่อกี้กูวิ่งผ่านเข้ามาได้ไงวะ รู้สึกตัวเองเมฆไงไม่รู้ hunter สองตัวทำอะไรเราไม่ได้ฮะ เหนือ นี่ก็จะมีรูอยู่นะฮะ ใส่ใช้เข้าเลยฮะ หมุนหมุนหมุน หมุนหมุน หมุนอีกหมุนไป หมุน เรียบร้อย แรงหมดแล้ว แรงหมดไปกับการหมุนจะสู้ hunter ได้ไหมเนี่ย ทางมันไม่น่าไว้ใจเลยครับคุณผู้ชม เอ๊ะอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยหิน เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ใจเย็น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 โอ้ย อุ้ย ผ่านหน้าเราไป เส้นยาแดงผ่าแปดเลย โอ้ยเกือบโดนแล้ว ฮัลโหล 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 ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนฮัลโหล ฮัลโหล เราเกือบไปแล้วครับคุณคิดเรา ห้องนี้มีอะไรโอ้โห แมงมุมแมงมุมโอ้โหแมงมุมแมงมุมแมงมุมลายตัวใหญ่ ติดพิษด้วยติดเท่ติดพิษ ติดพิษ ติดพิษ เอ้ยตายตายยังไอ้เหี้ยใกล้ตายแล้ว เรียบร้อยครับตาย แล้วก็ลูกมัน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  ลูกมันลูกมันเหยียบเหยียบแม่งเหยียบเหยียบเหยียบแม่งให้หมดเหยียบให้แม่งหมด เหยียบเหยียบเหยียบอย่าหยุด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 อย่าให้มันกินสิครับหยุดหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดเหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบ เหยียบ เหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบ ไอ้เหี้ยไม่โดนเลยเหยียบ ติดพิษครับผู้ชมครับไม่ไหวแล้วครับ เราถ้าเราเพราะเราขืนยังเล่นสนุกกับการนี่เข้าไปครับไม่ไหวครับ เอ๊ะไม่ต้องไปทางนู้นนี่ดิครับ ไม่ได้นะฮะเราต้องรีบนะฮะ เออ เก็บนี่ก่อนนี่ครับ มีมีดให้เก็บครับไม่ต้องห่วง เรามีมีด2เล่มแล้ว ตอนนี้เราต้องใช้ก่อนมาตัดใจแมงมุม นี่ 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 นี่ไม่หมด เรียบร้อย ห้องไหนเป็นทางรอด ห้องนี้ดิคือทางรอดทางนี้ทางนี้ ลองงูด้วยฮะ ยังไม่ออก สวรรค์ห้องนี้สวรรค์เฮ้ยสวรรค์มาแล้ว เอาอะไรออกฮะนี่ครับอันนี้ไม่มีประโยชน์แล้วครับเก็บเลย มีดไม่ต้องใช้แล้วอันนี้อาจจะใช้อยู่ นี่ครับ มีสมุนไพรสีฟ้าให้เก็บครับ เช็ค blue herb เย่ เอามา อร่อย เก็บให้หมดเก็บให้หมด มีอะไรเก็บให้หมดนี่ครับสเปรย์ครับเก็บ โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้เรายังไม่มีแผนที่นะครับ โอ้ยงู โอ้ยงูงูงู ยุคไลท์เอาฮุก เคล็อก ต่อเอาปืนไฟมาครับคุณผู้ชม งูกับงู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 โอ้โห งูเก่งกองพวกนี้ กลับไปคงไม่มีอะไรนะ อุ่นใจถือช็อกกันไว้ก่อน เราต้องไปเก็บปืนไฟมาก่อนครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ตรงไหนว่าตรงนี้ดิ มีปืนไฟมา Flamethrower yes เอามา ความจริงนะฮะไอ้ตรงแมงมุมนี่เอาปืนไฟมาใช้ก็ได้นะฮะ แต่ว่ามีของเต็มครับเลยใช้ไม่ได้ใช้ปืนกระสุนไปเปล่าๆเลย ไป งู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  ใส่ แค่นี้ประตูก็ปลดล็อกแล้วฮะเข้าไปเลย ไม่มีแผนที่นี่มองยากมากครับคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นลิฟต์ ขึ้นไปทางชั้นไหนไม่รู้ หินตรงนี้นี่ก็ ให้เราหลบหินได้อีกแล้ว มันมาเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีแผนที่ด้วยโอ้ วิ่ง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  โอ้ยเกือบโดนแบน มีอะไร yes เอามาแผนที่ฮะ นี่อะไร You take Modis yes เอามาฮะ ตอนนี้เรามี2แผ่นแล้วนะครับ Modis และนี่ก็คงเป็นรูให้เรา ไข ใช้เลย ไข สงสัยแรงหมด ไข เอ๊ะมันยังไง ถ้าไขอย่างนั้นก็ตกกันสิฮะต้องไปทางนี้ไข ไป ต้องแบบนี้สิครับไป ห้องนี้มีประตูอยู่นะครับ แต่ของเต็มค่อยมาไขก็ได้ละมั้งค่อยมาเอาก็ได้ ไปเก็บของก่อน ตอนนี้ไอ้ประแจห้า ห้าแฉกก็ไม่ต้องใช้แล้วนะเขาเรียกว่าอะไรส่งห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมก็ไม่ได้ใช้แล้ว เอาเก็บใส่กูได้เลย เอาอะไรออกออก โมดิสนะ โมดิสเก็บไว้ก่อน เอ้ยเดี๋ยวคลิป เอ้ยส่งกระสุนไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ใส่ไป คงยังไม่ใช้หรอกครับห้องตอนนี้ โอเคฮะ ก็คงจะเท่านี้ ไปต่อเลย โอ้ ไปต่อเลย วิ่ง ตอนนี้ก็หลังห้องนี้ก็คงยังมีของให้เราไม่ได้เก็บอย่างหนึ่งเดี๋ยวเป็นอะไรไปดูก่อน มีอะไรสำรวจให้หมดครับ รู้สึกว่า hunter จะหมดแล้วมั้งเนี่ย มียูเทคแมกนัม เยส กระสุนมีกระสุนแมกนัมแล้วโว้ย กระสุนแมกนัมต้องเก็บเยอะๆหน่อยนะ ถ้าใช้เปลืองไปเดี๋ยวมันจะไม่ดีเอา เออ เอ้ยเก็บกองอุ้ยไม่ได้แดกหรอก เอ้ย มีของให้เราต้องเก็บเราต้องเก็บให้หมดนะฮะ นี่ก็ไขไว้แล้ว เข้าไปเลย ห้องนี้มีอะไร เย็ดอะไรเนี่ย เอ้ยไปเก็บ อ้าว ยัด ไอ้เหี้ย ไอ้คก เนี่ย ไม่ได้สิครับคุณผู้ชมมันต้องเอานั่นมาอีกอะ มันต้องเอาไอ้หัวห้าแฉกมาอีก มาไปเอามาแล้ว โอเคนี่เอามาแล้ว ต้องเข็นไป ตรงต้องเข็นตรงนี้ไปก่อนนะเข็นไปก่อน เข็นประมาณนี้ แล้วก็ใช้ ผลักมันขึ้นมา เรียบร้อย ผลักมันกลับไป เรียบร้อยโอเค แล้วก็เห็นมันต่อไปด้วยแรงแล้ว โอเคแค่นี้มึงย้อยกูเก็บยังไอสัตว์มา ดูบุ๊ก2นะครับ มาแล้วไอ้สมุดเรื่องนี้ข้างในไม่ต้องมีเหรียญอีกแน่นอน คราวแล้วเจอเหรียญอินซีไปคราวนี้ต้องเจอเหรียญหมาป่าหนึ่งว่าแล้ว วูเมเดล โอเคของครบแล้ว ไปที่ห้องหีบกัน โอ้ย แม่งไอทุก part สุขภาพไม่ดีก็ยังแคสอีก หน้าด้านหน้าทนเหลือเกินกูไป กลับไปต้องเจองูเก็บกองอีกแล้ว ตอนนี้ครับของอะไรอะไรเอามาได้เอาก็เอามานะฮะ ไม่ได้กูหรอก เลือดเก็บไว้ก่อนละมั้ง เลือดเก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือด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 เก็บ อันนี้ไม่ใช้แล้วอันนี้ไม่ได้ใช้จริงๆแล้ว โอ้ย โอ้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 เอาแค่นี้เอาแค่นี้มาก่อน เอาเหรียญ2เหรียญมาเลย พอกันทีใต้ดิน อุ้ยแผ่แม่เบี้ยเลยกูอ่ะไม่มีทางหรอก นี่ไปที่ลิฟต์ไปที่ลิฟต์นี่เรามีลิฟต์ยังไม่ได้ขึ้นไป ขึ้นไปซะ ลิฟต์รุ่นนี้คลาสสิกมากๆครับคุณผู้ชม โอเค รอยมีตัวอะไรเปล่า นี่ครับมาที่เขาหย่าแล้วฮะ มีบ่อน้ำด้วยนะฮะตรงนี้ มีอะไรแน่ๆครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นนี่ครับสมุนไพร ของดีครับเก็บไว้ ก่อนดอกหนึ่ง แล้วก็ใช้นี่มันมีช่องให้ใส่เลยเปล่า อีเกิล ยูสใส่ วูฟหมาป่า ไก่ ดูนี่เกิดอะไรขึ้น นี่น้ำไหลลงแล้วโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวเคมีลิฟต์ด้วย ข้างห้องข้างล่างมันต้องเป็นอะไรแน่ๆครับ หรือว่าบ้านทรายทองหลังนี้มันจะมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนพวกเราอยู่ก็เป็นได้ครับ เกลือตอนนี้เก็บก่อนอะไรเก็บได้ก็เก็บ เลือดก็ไม่มีด้วยตอนนี้ ใส่ไม่หมด ผสมกันสมุนไพรแก้พิษนี่ไหมล่ะ ลงไปเลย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  เอ้ยอย่าเลยอย่าเลยเอ้ย เอาคิดอย่าเดินเลยดิคิดสับสนอะไรปะเนี่ย โอเค นี่ครับมีลิฟต์ด้วยฮะ สนิมเขอะเลยสงสัยโดนน้ำนาน สงสัยข้างล่างไปศูนย์วิจัยชัวร์ฮะ นั่นไง XDR อย่างนี้ใช่เลยครับคุณผู้ชม ศูนย์วิจัยครับ และเปทอรี่นี่ครับเพิ่มมาอีกจุดหนึ่งแล้ว และเปทอรี่เอ้ยอย่าดับอุ้ยอย่าดับคอมดับ B1 ฮะ โอ้โห ท่าทางจะยาวครับคุณผู้ชม ล็อก this a pen light hand side เอาละ part นี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ part 7เนี่ย เดี๋ยวจะเชิญชมต่อไป part หน้านะฮะ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะถ้าทางเทนี้ยาวแน่ครับเป็นศูนย์วิจัยขนาดนี้ นี่แสดงว่าก็ใกล้จบแล้วสิครับเนี่ยโอ้ย โอเคครับแค่นี้ก่อนแล้วกันครับเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ